อืม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ริมแม่น้ำโขงบ้านแสนพันนะครับ มาดูพี่น้อง ชาวเกษตรกร ปลูกผัก บ้านแสนพันมันย่อนครับนี่ครับ เพื่อนกันตอนนี้กำลังปลูก ต้นหอมนะครับเนาะ
ค่ะต้นหอมแม่
อ่าเขาฮดน้ำเมื่อละจักเถื่อครับเนี่ย
อาทิตย์ละเทื่อ
วันอาทิตย์ละเถื่อ
ค่ะ
เพราะกันคือเมื่อนี้คือรอบอาทิตย์หนึ่งแล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ วันจันทร์หน้ามามันเป็นเทื่อหน้าก็วันจันทร์นะนะไม่
อ๋อ ครับ อ่าเขาใช้เวลาเก็บเกี่ยวประมาณสี่สิบห้ามื้อเนาะครับ
สองเดือนเต็มนั่นแหละทำแม่มันก็สองเดือน
อ๋อสองเดือน ตอนนี้เขา
ขายเป็นต้นได้ขายสดได้
อ๋อขายสด
จ้า
อ่าขายแนวไหนครับเป็น
เหมาไร่ละ
โอ้เป็นไร่เนาะไร่ละเท่าไหร่ครับ
ช่วงเมื่อกี้นี่หกหมื่น
หกหมื่นบาท
ไร่ละหกหมื่นบาท
โอ
แต่เดี๋ยวนี้มันลง
้ ครับครับ อันนี้เขาปลูกต้นหอมเนาะ
จ้าต้นหอม
อ่าพอเขาปลูกต้นหอมเสร็จเขาก็ปลูก
ฟักทอง
ฟักทองนะครับ หรือว่าบักอื้อเนาะครับเนาะ นี่นี่ครับ เกษตรกร พี่น้องนะครับ ชาว ตำบลแสนพัน ตำบลได้เนาะครับ
ค่ะตำบลแสน
ตำบลแสนพันอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ พอดี เมื่อนี้มา ขับรถเลาะเบิ่งครับ โอ้ท้องฟ้าก็สวยขนาดอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ ภาพมุมสูงก็จะเป็น วิวสองฝั่งไทยลาว ตอนนี้พี่น้องชาวเกษตรกรก็กำลังฮดผักครับ ฮดอาทิตย์อาทิตย์ละอาทิตย์ละเทื่อ พอดีมื้อนี้เป็นถืกมือเพิ่นมาฮดพอดี ครับพอเราปลูกต้นหอมเสร็จแล้วก็ปลูกบักอึฟักทองเลยก็แล้วก็ปลูกหยังต่อครับบัดนี้
ต่อไปวะ
ครับ
ต่อไปเขาก็ปลูกอัน แต่ว่าเห็ดไว้เห็ดพันธุ์นะ
อ๋อปลูกไว้เป็นเบี้ยเนาะ
ปลูกไว้เห็ดพันธุ์โต
ครับ
เห็ดพันธุ์แล้วก็ใส่ถุงไว้อะนะคะ
อืม ครับครับ
การซื้อของมันแพง
อ๋อ
เอาตรงไว้ปลูกไว้ทำพันธุ์
เฮาก็เฮ็ดเป็นต้นกล้าไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ
เป็นกับว่านผักหอมผักไอ้จาดนี่ละเหมือนผักกวางตุ้งกวางบุ้งผักกาดจ้อนนะ
เอ่อ
ว่านมันโต
นี่ครับก็มีการปลูกผักหลายชนิด ผสมกันไปผักสลัดก็มีครับ อยู่ด้านหน้าเฮานี่คือผักกาดซอมครับภาษาไทยเอิ้นหยังเนาะ ตอนนี้เกษตรกรก็กำลังพากันฮดผักครับ หรือว่ารดผักนะครับ ข้างหน้าแอดมินนี่ก็เป็น เพิ่นปลูกต้นหอมครับ ขายก่อนหน้านี้เพิ่นขายไร่ละหกหมื่นบาท โอ้แดดร้อนขนาดครับ บรรยากาศ ริมแม่น้ำโขง บ้านแสนพันครับมาหาเบิ่ง เกษตรกรปลูกผักปลูกหญ้าครับนี่ ถือว่าโอ้รายได้ดีนะครับ
ตอนหัวปีนะขายไปแล้วนะได้หมื่นแปดนะ
หมื่นแปด
ที่ถอนไปเรียบร้อยแล้วนะ
อัน
หมื่นหมื่นแปดเลยนะ
โอ
ตัวนี้ตัวตัวนี้บ่มันได้สองแสนเป็นบ่ตัวนี้นะ
้ ครับ โอ้ สองแสนเลยว่าข้างหน้าเฮานี่
ไล่ละเด้
อ๋อ ส่วนหลายนี่พ่อค้ามาจากทางไหนครับ
จาก
ต่างจังหวัดบ่หรือว่าคนบ้านเฮานี่
มาจาก
อ๋อ
แถวเมืองกาญไปอุตรดิตถ์มาทางละ
โอ้เขาเจ้าเอาไปขาย
ขายโต้เขาก็ไปส่งโต้
โอ้เพิ่นเป็นพ่อค้าคนกลางเนาะครับเนาะอ๋อ
ที่เพิ่นเหมาเหมาไว้แล้วกะ ท่านอันบ่ไหวละเขาส่งบ่ได้เขาก็เอาไว้หัวล่ะ
ครับ อืม ถ้าเฮาไปขายเองนี่คือสิดีเนาะ
จะไปขายที่ไหน
พู้นแหล้วครับไป
ขายไปขายไสมันล่ะ
ไปหม้องเขาเจ้ามาซื้อเฮาพู้นแหละครับ <laughs>
พันก็เอามาจากอุตรดิตถ์ผู้ใดเขาซื้อมาก็ดี
อ๋อของที่เฮาปลูกนี่บ่
อ่าค่ะอันนี้หาพันเองอันนี้พันเฮาปลูกเองอันนี้
อ๋อ
ส่วนมากก็มาจากอุตรดิตถ์พุ่นละอำเภอน้ำปาดอำเภอน้ำปาด
ครับ อ๋อน้ำปาด
หอมมันสีคักหอมแดงหอมแดงมันคักของเขาพันธุ์ของเขา
ครับ มันสิเป็นราคาก่อนของเฮาบ่
ของเขาเป็นราคาแล้วเขาซื้อมาปลูกมันก็เป็นราคาอยู่แล้ว
อืม
แพงอยู่แล้วซื้อมาปลูก
ครับ
นี่เขาบริซื้อพันธุ์ของเขาเอง
นี่ครับภาพบรรยากาศของพี่น้องชาวเกษตรกรตำบลแสนพันครับกำลังฮด ผักครับฮด ต้นหอมครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ เพิ่นฮดผักนี่ฮดอาทิตย์ละเทื่อ ตอนนี้ก็ปลูกต้นหอมหลังจากนี้ก็พอปลูกหอมเสร็จก็สิปลูกฟักทองปลูกบักอึครับบัดนี้ โอ้บรรยากาศท้องฟ้างามขนาดเลยครับตอนนี้ ตอนเช้าๆนี่อยากจะบอกว่าโอ้บรรยากาศนี่ดีสุดยอดเลยครับอยู่แถวนี้ วิถีชีวิตของพี่น้องที่อยู่มีที่มีภูมิลำเนาอยู่ติดกับแม่น้ำโขงครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็ เป็นที่ที่บ่มีโฉนดนะครับ เพิ่นก็แบ่งกันมาตั้งนานแล้ว ให้เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละครับ